เฮล lo สบายดีสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะไปถ่ายหนังกันนะครับเออเป็นหนังที่แบบว่าจะเข้าเข้าลงหนังปะจะเข้าลงหนังเข้าเข้าเน็ตฟิกด้วยเออเป็นหนังที่แบบว่ารอรุ้นกันนะครับว่าจะเป็นหนังอะไรแต่ว่าตอนนี้เราก็มารับสายฝนนะครับแล้วก็เป็นรับพี่ปาบบูนี่สายฝน สวัสดีครับอออตอนนี้กําลังไปรับปะบูนะครับข้างหลังก็จะเป็นเพื่อนนะครับเขาซ้อนอยู่ซ่อนตัวอยู่เนี่ยกำลังไปรับพี่ปะบู่นะใครรู้จักสายฝนกับปะบูบ้างคอมเมนต์หน่อยว่ารู้จักไหมใครเป็น f อซเขาบ้างเนาะเดี๋ยวเราไปรับปาบู่ก<ๆ>ันเลย นี่เลยทุกคนก็พี่ป้าปูนะครับใครรู้จักพี่สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าป้าปูสาวลาวเด้อพี่น้องเด้ออันนั้นก็เป็นไอ้น้อยไอ้น้อยหนุ่มลาวเบาวน้อยเด้อเปลี่ยนนั้นเลยเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนซีซองเหรอเขาชอบเรียกหนุ่มอันเบาวน้อยเบาวน้อยก็เลยเขียนเบาวน้อยเลยอ๋อโอเคเบาน้อยทาเนาะเป็นเบาพวกเราก็คือยูทูบเบอร์เนาะแต่ไม่ดังสักคนเลย วิวหลักพันเรียกตัวเองยูทูบเบอร์วิวหลักพันเองเองย<อ>ูทูบเบอร์เพื่อเขาเออจะดังในอ,อนาคตเดี๋ยวทุกคนเราไปดูกันนะครับว่าแบบในกองกองถ่ายของพวกเราแบบว่าจะมีนักแสดงมีใครบ้างมีแจ่คนสวยๆหล่อๆทั้งนั้นเลยนะครับแบบคนลาวเนาะคนลาวน่ารักมากใช่โ<ช>ดยสพอะกรูยองตัวเองที่อันดยองตัวเองเนาะแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่ามีใครบ้างเล่นยังไงกันอะไรแบบนี้เนาะไปนโคตยังมีสมจั่นี่ทุกคนก็คืองานบวงสวงของพวกเรานะครับหนัง Pacific Blue นะครับสามจ้ำนี่แม่นเจอจ้่มทองโอเคไป ตอนนี้กำลังตอเตอนนี้ยังไม่ได้ถ่ายเลยไปเลยอันนี้ก็คือจื๊อจำนักแสดงของเขาเนาะอันนี้ก็คือไอจประหยัดเงินไปได้ห้าแสนเลยได้ป้าอันนี้คือก็คือพีเจียแปซิฟิกนะครับใครรู้จักบ้างพีเจียนะครับจื๊อจำดองกับจ้ อันนี้พีเอ็มมี่พีเอมมี่แล้วก็พี่ปาบูนะครับเขียอยู่ในบดนะสุเห็นสารปาบูอยู่รีสอร์ทเป็นสเาวสวยปาบูคนสวยซื้อห่อลืม่หรอเอมมี่เอมมี่เอมมี่คนงามอันนี้ก็คือทีมงานของพวกเราเนาะโอเคอ่ะเาวกิ้ง เขาจับกล้องจู่อ้อที่ไยมังเป็นออเอาใหม่เพราะว่าเมื่อกี้ท่นนั่นบริกดปูเป้เนาะปูเป้เศร้าเหล่าคนงามเนาะคนงามเศร้างามประเทศเหล่าเนาะอออันนี้คือไดฟไ้นเอาทุกคนปกติได้ฝนเราก็เป็นคนจังซีได้ะหาตางามๆยั่งสีแมงสังทำไมอะ นี่ทุกคนก็จะเป็นอ่าน้ำทิพย์เศร้าลาวเนาะน้ำทิพย์เศร้าเสียงควางใครรู้จักบ้างเออมันมีจะคนไม่เขารู้จักอยู่คนไทยติดตามเธอเยอะใช่ไหมน่าจะในในเพจหรือว่าในอะไรแบบนี้เออสาวน้ําอันนี้ก็สาวน้ํานะครับคนที่แบบเขาบอกว่าเขาถูกอ่ะเขาโกงตลอดอ่ะก็คือคนนี้นะครับทุกคน อันนี้บุกค่อยโกงเมื่อกี้เอาขาดแล้วอ๋มันปุ๊ธเมื่อกี้เด้วองส่องแบบเออเห็นผลกับตาแบบคล้ายๆคือคนมีบ้ามีบุญสาวลาวมีแต่คนงามๆแล้วทุกคนเนาะขอถ่ายให้ไหมเสาวลาวมีแต่คนสวยเด้อนี่อันนี้ก็คือทีมงานนักแสดงพวกผู้เฒ่าเนาะฮัลโหลอันนี้มีมิสเตอร์ลาวเนาะมิสแกรนเนาะอันนี้คือมิสแกรน มีแกมาแทนแล้วปลอมตัวมาสูงยังหัวสูงขึ้นหัวแหมอคินครับตุ๊บซีอคินนี่ทุกคนสบายดีไอ้ใต้สบายดีอันนี้คือนักร้องดังที่ลาวนะครับทุกคนเอาไม่เด้ออันนี้ก็สืบปุยเนาะทุกคนเนาะอ่าโซดบอกโซดบอกอุ้ยจบนัดดาวจบ เกาะน้ำจบจบแล้วสุนี <S <S ่โดยที่ออกไปแล้วไปโดยปะบูโดยสบายดีปะบูสาวลาวเด้อติดตามได้เนาะติดตามเมืองหนังพอได้เพราะว่าไม่ใช่เกิดไ่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อฟักซองยูทูบเดียววะกับปะบูสาวลาวสิอ๋อปะบูสาวลาวเห็นละสาวบ้าบานเลยมีไอ้น้อยปะบูเศร้านานให้ไอ้น้อยมีไอ้น้อยไอ้น้อยมีซองบอ Song sư vào nói đây. num lào bao nói sẽ nào. Ồ. Cứ kiếm liền em, Sao vậy thì. suối mà. ติดตามเนปี่ดิซีลงประกวดนางงามหุ้ยลงประกวดนางงามวะมิสลาวมิสลาวเนาะติดตามเคทีในเดอรทุกคนติดตามองเคทีในเดอร์ทงเฟซบุ๊กไอจีเคเดอ์ทุกคนซื้อวันั้นได้ซื้อเคที่เคทีเทีเทีเป็นประอังกฤษเนาะเดี๋ยวจะขึ้นอันขึ้นน้างจอนะโอเคบ๊ายบายอจะเริ่มทายว่ะ ไนี่ิวิดาปานนี่ทุกคนแต่ถึงเวลากินเข้าวมาเอมมี่โอ้อันข้ออันข้ออันนะขำอันเขาเอินมาขำมันยังอุ้ยขำประจำตัวเจ้าดีเมีย ลองเบาเบิ่งว่าอันแบบสิมาอันนี้ขนาดอ่ะหนึ่งสองสามสบายดีนักเลงลาเป็นหนัวมือนี้เฮามาลาเป็นหนัวอยู่ที่กล่องพลาิฟิกบูนระลังใจเยอพวกเฮานี่นะจุดทุกจุดเทียนคอแบบว่าพอิ้งอย่างเรียบร้อยแล้วค่ก็มายนี่ยกินมากมายเนาะโอ่าทะเลคุณไดากกินเดี๋ยวกับมาเอาเนาะเพื่อเป็นอาสิริมงคลให้กับตัวเองอามีกับโบข้อยิ้นอย่างไรเราเพราะว่ามีกับเป็นคนบมากินย่านตุ้ยแเดห์ฮะนะเพราะว่าระยะนี้แบบว่าจะคุมน้ำหนักเนาะเพราะว่า ไปสร้างหมดเลยมันกลายมันกลายไปบางทีว่าคาดไว้าเดี๋ยวคข้ามาบอคเมนละอันแบ่งกันกินนี่นะเจ้าเอาไปบิดแล้วบอกกังยูภัยยากับกินบุคลนะโอ้ยหนาวอันนี้เจ้าข้องเพิงอ่านเพิงอันนเนาะลายพงจเออเจ้าเจ้าอ่า เจ้าก็เป็นนักฮ้องเมืนบบเป็นดีเจเพราะว่าค่อยเปิดเพลงเราอยู่คอยกันเลยสุดท้ายตรงจากสุดท้ายตรงจากลาแม่นบ้วงแหวนอันนี้เบอลลีเลือกมุกอันนี้น่ะอันนี้เพลงอันนานเนาะอ่าเพลงนี้เกาะอันเพลงต้นสบับมือขนาตัวเห็นยังข้อท้ามจะขำ ขอถามจักคำว่าเป็นยังเจ้าคือหำดำกูบว่าเ้าจริงจังในเมื่อกี้ได้ขอเพราะมุนน้ำทิพย์เห็นไหมอย่างนั้นน่ะคือว่ามีขวัญออกตัวตัวใบไม้บนบ่เพลินน้ำรู้สึกเหนื่อยแบบว่นเวลาทึกจิ้มอันจิ้มน้ำพากันนี่ก็รู้สึกร้อนๆนิดนึงรู้สึกร้อนๆนิดนึงวะเป็นฮอนๆกระวนกระวายเหมือนบอก ใจบึ้งมือกับตัวมือจะอยู่กับรูปเซลลนามหับบทเป็นยังเป็นนางเอกนางเอกบอกโอ้ยงามขนาดนี้ต้องเป็นนางเอกอยู่แล้วอีกวันหนึ่งดูน้ำนี่นี่เอมมี่นะจ๊ะเอมมี่หับบทเป็นยังเป็นดาวติ๊กต๊อกอ้ออุ้มใบก่อนอุ้มใบก่อนใิเนาะตัวในหนึ่งใิเนาะตัวก่อนตัวกินได้กินได้ หนึ 1> 1, 2, 3, ่งสองสามแอคชั่นโอ้โหสวยมากคิดว่าดาราจีนอะคือดารา,าแบบอันเข้าไปถ่ายเสื้อผ้าหนันดิเ <c oughs> นอะดารา,าแบบว่าอันพวกแบบถ่ายเสื้อผ้าหนันอะไม่เห็น <c oughs> แบบนี่ก็คือบรรยากาศเนาะทุกคนอ่าอันนี้จะเป็นรีสอร์ทรีสอร์ทพิเจียบแปซิฟิกแปซิฟิกบลูนะครับถ้าใครอยากมาเที่ยวก็มาได้นะครับเดี๋ยว พิกัดไว้ให้เห็นป่ะบ้านต้นไม้แล้วก็อยู่ริมโของอะไรแบบนี้สวยมากทุกคนบรรยากาศดีมากแบบโอ้โหแล้วก็กว้างขวางมากเลยนะครับแบบพักผ่อนพักผ่อนสบายใจมาก